วันๆเอาแต่เล่นโทรศัพท์แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จเนี่ยรู้จักช่วยทำ
แกก็ไม่เห็นทำงานเหมือนกันเลย
แล้วนี่ มันอะไรมันงานชัดๆอ่ะ
ไม่เชื่อเหรอ
เออ
ไม่เชื่อถ้างั้นไปถามอาจารย์ดู
สวัสดีค่ะ จากเรื่องของพวกเขานะคะ นักเรียนคิดว่าใครกันแน่คะที่ไม่ทำงาน ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของงานและกำลังกันนะคะ โดยเริ่มจากคำจำกัดความของคำว่างาน เงื่อนไขของการเกิดงาน เครื่องหมายของงาน ระบบและสิ่งแวดล้อม ผลคูณแบบสเกลาของเวกเตอร์ และครูจะยกตัวอย่างของการเคลื่อนที่ของวัตถุที่ทำให้เกิดงานและไม่เกิดงานให้นักเรียนทราบค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องงานนะคะ เราต้องเรียนรู้เรื่องของระบบและสิ่งแวดล้อมกันก่อนค่ะ ระบบนะคะอาจจะหมายถึงอนุภาคเดี่ยว กลุ่มอนุภาค ซึ่งมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนตายตัวขึ้นอยู่ว่าตอนนั้นน่ะเรากำลังพิจารณาอะไรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นระบบเนี่ยก็จะหมายถึงสิ่งต่างๆที่เรากำลังพิจารณาอยู่ ส่วนสิ่งอื่นๆที่อยู่นอกระบบก็จะกลายเป็นสิ่งแวดล้อมไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในป่านี้สมมติว่ามีสัตว์อยู่3ตัวนะคะ ครูอยากถามว่าณตอนนี้เนี่ยระบบของเราจะหมายถึงอะไรคะ คำตอบก็คือนะคะไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้บอกว่า ระบบหรือสิ่งที่เราพิจารณาเนี่ยคืออะไรบ้างใช่ไหมคะ สมมุติครูบอกว่าโอเคครูสนใจเฉพาะสัตว์ทั้ง3ตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นสัตว์3ตัวนี้ค่ะก็คือระบบของเรา ส่วนอย่างอื่นๆที่อยู่ในป่านี้ก็จะกลายเป็นสิ่งแวดล้อมไป ทีนี้ถ้าครูเอาใหม่นะคะครูบอกว่าครูจะพิจารณาสัตว์แค่2ตัวพอนะคะ เพราะฉะนั้นสัตว์2ตัวนี้ค่ะก็คือระบบของเรา เพราะฉะนั้นสัตว์ที่เหลืออีก1ตัวกับสิ่งแวดล้อมต่างๆในป่านะคะ ก็จะกลายเป็นสิ่งแวดล้อมไปนะคะ
ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ค่ะ
ทำงานอยู่ค่ะ
ทำงานอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ครับ
ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของงานกันนะคะ ความหมายของงานในชีวิตประจำวันกับความหมายของงานในเชิงฟิสิกส์เนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ จากวิดีทัศน์ที่นักเรียนได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าใครทำงานและใครไม่ทำงานบ้าง ถ้าเราจะตอบในความหมายของชีวิตประจำวันเนี่ย นักเรียนก็ต้องตอบว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละมีคนเดียวใช่ไหมที่ไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามองความหมายในเชิงฟิสิกส์นะคะจะมีอยู่แค่คนคนเดียวก็คือคนที่เข็นของนะคะที่ทำงานอยู่คนเดียวนอกนั้นไม่มีใครทำงานเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะคะว่าทำไม ครูอยากทราบว่าในความคิดของนักเรียนงานหมายถึงอะไรงานขึ้นอยู่กับปริมาณใดบ้างและเงื่อนไขที่ทำให้เกิดงานคืออะไรลองแสดงความคิดเห็นและรบกวนคุณครูช่วยเขียนสรุปบนกระดานด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคงได้ข้อสรุปกันบ้างแล้วนะคะ งานเนี่ยนะคะจะเกี่ยวข้องกับแรงและระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ไปใช่ไหมคะดังนั้นนิยามของงานก็คือผลคูณแบบสเกลาระหว่างแรงกับการกระจัดค่ะ โดยที่ F เนี่ยจะหมายถึงแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะส่วน delta R เนี่ยจะหมายถึงการกระจัดของวัตถุนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรื่องของงานต่อนะคะเราต้องมาเรียนรู้เรื่องของผลคูณแบบสเกลาก่อนนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าครูมีเวกเตอร์อยู่2ตัวเวกเตอร์ตัวแรกนะคะก็คือเวกเตอร์ A นะคะแล้วก็เวกเตอร์ตัวที่2คือเวกเตอร์ B อย่างนี้นะคะโดยที่เวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B เนี่ยทำมุมเซตาต่อกันนะคะถ้าเราลากเส้นตั้งฉากนะคะจากปลายลูกศรของเวกเตอร์ B ลงมาที่เวกเตอร์ A นะคะระยะจากปลายลูกศรตรงนี้ถึงตำแหน่งตรงตั้งฉากตรงนี้นะคะจะมีค่าเท่ากับ b cos theta นะคะเพราะฉะนั้นผลคูณแบบสเกลาระหว่างเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B เนี่ยจะเป็น a b เท่ากับ a คูณ b cos theta นั่นเองดังนั้นนะคะ a คูณกับ b cos theta จะเท่ากับ b คูณกับ a cos theta หรือเวกเตอร์ b dot กับเวกเตอร์ a นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยเราจะได้ว่าเวกเตอร์ a dot กับเวกเตอร์ b จะมีค่าเท่ากับเวกเตอร์ b dot กับเวกเตอร์ a ค่ะ จากนิยามของงานนะคะ W เท่ากับ F dot delta R เท่ากับ F delta R cos theta F ก็แทนแรงที่กระทำต่อวัตถุ delta R ก็คือการกระจัดของวัตถุนะคะโดยที่แรงและการกระจัดทำมุมเซตาต่อกัน เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยเราสามารถตีความหมายได้2แบบนะคะก็คืองานที่ทำบนวัตถุเนี่ยเป็นผลคูณของแรงที่กระทำต่อวัตถุกับการกระจัดที่ขนานกับแนวแรงนั้น หรือ W เท่ากับ F cos theta delta R ซึ่งจะหมายถึงงานที่กระทำต่อวัตถุเช่นกัน แต่จะเป็นผลคูณของการกระจัดของวัตถุกับแรงที่ขนานกับการกระจัดของวัตถุนั่นเองนะคะ ก็คือแรงจะมีทิศเดียวกับ การกระจัด ดังนั้นงานจึงเป็นปริมาณสเกลาร์มีหน่วยเป็นนิวตันเมตรนะคะ หรือจูลนั่นเอง จากคำนิยามของงาน W เท่ากับ F delta R เนี่ยนะคะ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ จากสมการว่ามันมีเงื่อนไขอยู่ 3 อย่างที่ทำให้งานเป็นศูนย์หรือไม่เกิดงานนั่นเองนะคะ สิ่งแรกก็คือ 1. แรงลัพธ์ที่กระทำต่อระบบเป็นศูนย์ 2. การกระจัดหรือ delta R เนี่ยเป็นศูนย์ก็คือวัตถุไม่เคลื่อนที่นะคะ ส่วนสุดท้ายเลยนะคะ cos เซตามีค่าเป็นศูนย์ cos เซตามีค่าเป็นศูนย์ก็แสดงว่าเซตามีค่าเท่ากับ 90 องศานะคะ หรือเราตีความได้ว่าแรงและการกระจัดนะมีทิศที่ตั้งฉากกันนั่นเอง นอกจากนี้ถ้าค่าของ cos เซตามีค่าเป็นบวก แสดงว่าแรงและการกระจัดเนี่ยจะมีแนวโน้มไปในทิศเดียวกัน ดังนั้นงานที่ได้จะมีค่าเป็นบวกนะคะ แต่ถ้าค่าของ cos เซตามีค่าเป็นลบ แสดงว่าแรงและการกระจัดจะมีแนวโน้มว่ามีทิศตรงกันข้ามนะคะ งานจะมีค่าเป็นลบ นั่นแสดงว่าระบบจะสูญเสียงานให้กับสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าครูมีวัตถุวางอยู่ก้อนหนึ่งนะคะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยจะมีแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุก้อนนี้นะคะ ก็คือแรงแนวฉากซึ่งมีทิศขึ้น กับแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งมีทิศลงใช่ไหมคะ ถามว่าแรงสองแรงนี้ทำให้เกิดงานหรือเปล่า คำตอบก็คือว่าไม่ทำให้เกิดงานนะคะ เพราะว่าวัตถุไม่เคลื่อนที่นะคะ ทีนี้ถ้าครูดึงวัตถุตัวนี้เข้าหาครูนะคะ ออกแรง F กระทำโดยที่แรง F ที่ครูกระทำต่อวัตถุตัวนี้เนี่ย ทำมุมเซตากับแนวระดับนะคะ ขณะที่วัตถุเคลื่อนที่เข้ามานะคะ ด้วยแรง F นี้เนี่ยนะคะ วัตถุจะได้รับงานเนื่องจากแรงนี้ ซึ่งงานเนื่องจากแรงนี้จะมีค่าเท่ากับ F delta R cos theta นั่นเองนะคะ และในขณะที่วัตถุเคลื่อนที่เข้ามา จะมีแรงเสียดทานกระทำต่อวัตถุ ซึ่งแรงเสียดทานนี้จะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุอยู่แล้ว อันนี้นักเรียนทราบแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าถามหางานเนื่องจากแรงเสียดทาน เราพบว่างานเนื่องจากแรงเสียดทานนี้จะมีค่าเท่ากับลบ F delta R นั่นเองนะคะ ซึ่งหมายความว่าระบบจะสูญเสียงานให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ตัวอย่างของการเคลื่อนที่ที่ทำให้เกิดงานและไม่เกิดงานนะคะ จากตัวอย่างในวิดีทัศน์นักเรียนคิดว่าลูกเหล็ก กล่อง และกระเป๋าได้รับงานหรือไม่อย่างไรคะ ครูอยากให้พวกเราอภิปรายกันในห้องนะคะ รบกวนคุณครูช่วยรวบรวมความคิดเห็นของนักเรียนไว้บนกระดานด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คงมีประเด็นถกเถียงกันพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามาลองมาดูตัวอย่างแรกกันก่อนนะคะ คนกำลังออกกำลังกายนะคะ บริหารกล้ามเนื้อแขนอยู่นะคะ โดยออกแรงยกลูกเหล็กให้มีทิศขึ้นนะคะ ดังนั้นแรงที่กระทำต่อลูกเหล็กกับการกระจัดของลูกเหล็กจะมีทิศเดียวกัน งานที่ลูกเหล็กจะได้รับนะคะ ก็จะมีค่าเป็นบวก ซึ่งก็คือระบบได้รับงานนั่นเองนะคะ ในกรณีตัวอย่างที่2นะคะ กล่องกำลังเคลื่อนที่มาแล้วหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยพบว่าขณะที่กล่องกำลังเคลื่อนที่นะคะ แรงมีแรงอยู่แรงเดียวที่กระทำต่อกล่องคือแรงเสียดทานนะคะ เพราะฉะนั้นงานที่ระบบได้รับหรือสูญเสียก็เนื่องมาจากแรงเสียดทานเพียงแรงเดียวนะคะ แต่เนื่องจากแรงเสียดทานมีทิศตรงข้ามกับการกระจัด เพราะฉะนั้นงานที่เกิดกับระบบนี้จะมีค่าเป็นลบ ซึ่งหมายความว่าระบบสูญเสียงานนั่นเองค่ะ ในกรณีตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เด็กกำลังหิ้วกระเป๋ากลับบ้านนะคะ ในที่นี้เรากำลังพิจารณาตัวกระเป๋า เพราะฉะนั้นเราถือว่าระบบของเราก็คือกระเป๋านั่นเอง ขณะที่เด็กหิ้วกระเป๋าอยู่นั้นเนี่ย เด็กต้องออกแรงหิ้วในทิศขึ้น และก็ขณะเดียวกันก็จะมีแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อกระเป๋าในทิศลงนะคะ เพราะฉะนั้นในขณะที่เดินไปเนี่ยแรงลัพธ์ที่กระทำต่อกระเป๋าจะมีค่าเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เราจะถือว่างานเป็นศูนย์ก็คือระบบไม่ได้รับงานนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วแรงที่เราพบในชีวิตประจำวันนั้นมีทั้งแรงที่มีขนาดคงที่นะคะ กับแรงที่มีขนาดไม่คงที่ แรงที่มีขนาดคงที่ก็จะหมายถึงแรงที่ไม่เปลี่ยนไปตามเวลาหรือตำแหน่งนั่นเอง นักเรียนลองดูตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าเด็กน้อยคนนี้ จะได้รับงานหรือสูญเสียงานจากการเล่นกระดานลื่นทั้ง3ตัวอย่างไร ครูแนะให้นิดนึงก็แล้วกันนะคะว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องหาให้ได้ก่อนว่าระบบของเราคืออะไร มีแรงกระทำกี่แรงที่กระทำต่อระบบของเรานะคะ ระบบมีการกระจัดหรือไม่อย่างไรนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ใช้นิยามของงาน ในการหางานที่กระทำต่อระบบนะคะ นี่เราลองมาดูกันทีละข้อนะคะ ข้อแรกระบบของเราคืออะไร คำตอบก็คือเด็กน้อยนั่นเองคือระบบของเรานะคะ ข้อ2นะคะ มีแรงทั้งหมดกี่แรงที่กระทำต่อระบบของเรา คำตอบก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกเพียงแรงเดียวที่กระทำต่อระบบนะคะ ต่อไประบบมีการกระจัดหรือไม่อย่างไร คำตอบก็คือมีการกระจัดแน่นอนนะคะ เนื่องจากเด็กเนี่ยมีการเปลี่ยนตำแหน่งไป ข้อสุดท้ายนะคะ จากนั้นเราก็หางานโดยใช้นิยามของงานนะคะ ในที่นี้อย่างที่ครูเคยบอกไปแล้วก็คือว่าเราสามารถพิจารณาได้2แบบก็คือให้ทิศของแรงเป็นหลัก แล้วพิจารณาทิศของการกระจัดตามแนวแรงก็คือ W เท่ากับ F delta R cos theta หรือนะคะเราจะให้ทิศของการกระจัดเป็นหลัก แล้วพิจารณาทิศของแรงตามแนวการกระจัด ก็คือ W เท่ากับ F cos theta delta R นั่นเองค่ะ ในที่นี้นะคะ ครูจะให้แนวแรงเป็นแนวหลักก็แล้วกันนะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งเนี่ยนักเรียนก็ลองไปคิดกันดูนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เราจะได้คำตอบเดียวกันนั่นเองนะคะ พิจารณากรณีที่ 1 ก็แล้วกันนะคะ กรณีที่กระดานลื่นสั้นที่สุดก่อนนะคะ ในที่นี้เนี่ยแรงที่กระทำต่อระบบของเราก็คือตัวเด็กน้อย จะมีแค่แรงเดียวคือแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมคะ ถามว่าการกระจัดเท่าไหร่ การกระจัดก็จะมีระยะเท่ากับ L1 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงงานที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากับ mgl cos theta 1นะคะ เซตา1เนี่ยก็คือมุมที่ แนวกระดานลื่นกระทำต่อแนวดิ่งก็คือทิศของแนวแรงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากรูปเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า L1 cos theta 1จะมีขนาดเท่ากับความสูงของกระดานลื่นก็คือ h นั่นเอง เพราะฉะนั้นในที่นี้งานจะเท่ากับ mgh นะคะ ในกรณีกระดานลื่นยาวกว่าเดิมหน่อยนึงนะคะ กรณีตัวที่2นะคะ ก็เหมือนกันก็จะมีแรงเพียงแรงเดียวก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อระบบของเราก็คือตัวเด็กใช่ไหมคะ การกระจัดก็จะมีขนาดเท่ากับ L2 เพราะฉะนั้นถามหางานงานก็จะเท่ากับ mg L2 cos theta 2 เหมือนเดิมค่ะ เซตา2ก็คือมุมระหว่างแนวกระดานแนวความยาวของกระดานลื่นกับแนวดิ่ง ซึ่งก็คือทิศของแนวแรงนะคะ เพราะฉะนั้นงานในที่นี้จะมีค่าเท่ากับ mg L2 cos theta 2 แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ L2 cos theta 2เนี่ยค่ะ มันก็มีขนาดเท่ากับความสูงของกระดานลื่นอยู่ดี เพราะฉะนั้นงานที่ได้ที่กระทำต่อระบบเนี่ยค่ะ มันจะเท่ากับ mgh นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ในกรณีกระดานลื่นสุดท้าย ซึ่งยาวที่สุด L3 เนี่ยนะคะ แรงที่กระทำต่อระบบจะมีค่าเท่ากับ mg ใช่ไหมคะ ส่วนการกระจัดก็เท่ากับ L3 เพราะฉะนั้นงานจะเท่ากับ mg L3 cos theta 3 นะคะ ซึ่งจะมีขนาดเท่ากับ mgh เช่นเดียวกันค่ะ เราสามารถหางานได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือหางานจากพื้นที่ใต้กราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับตำแหน่งค่ะ ดังรูปนี้นะคะ จากรูปจะเห็นว่าแรงมีขนาดคงที่ตลอดเวลาไม่ว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ไปที่ใดก็ตามใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าเราลองหาพื้นที่ใต้กราฟนะคะ พื้นที่ใต้กราฟอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นั้นพื้นที่ก็หาจากกว้างคูณยาวนะคะ ฉะนั้นถ้าความกว้างก็คืออะไร ความกว้างก็คือ แรงนั่นเองใช่ไหมคะ ขนาดของแรง ส่วนความยาวในที่นี้คืออะไร ความยาวในที่นี้ก็คือการกระจัด เพราะฉะนั้นแรงคูณกับการกระจัด มันก็คือนิยามของงานนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่านะคะ ถ้าเราหาพื้นที่ใต้กราฟระหว่างแรงกับตำแหน่งนี้นะคะ เราจะได้งานออกมานั่นเองค่ะ ลองมาดูกราฟนี้นะคะ กราฟนี้ก็เป็นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับตำแหน่งเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าตอนนี้แรงไม่คงที่แล้ว แรงเนี่ยจะมีค่าเพิ่มขึ้นอย่างคงที่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาพื้นที่ใต้กราฟจากกราฟนี้เนี่ยมันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ พื้นที่สามเหลี่ยมก็หาได้จากเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ฐานในที่นี้ก็จะเป็นการกระจัด สูงในที่นี้ก็จะเป็นแรง เพราะฉะนั้นแรงคูณการกระจัด มันก็คือนิยามของงานนั่นเองค่ะ ส่วนในกรณีที่แรงมีขนาดไม่คงที่กรณีอื่นๆนะคะ เราอาจจะต้องใช้การอินทิเกรต ซึ่งเป็นคณิตศาสตร์ขั้นสูงช่วยในการคำนวณหานะคะ ในลักษณะนี้เนี่ยนักเรียนอาจจะหาความรู้เพิ่มเติม หรือให้คุณครูของนักเรียนช่วยแนะนำก็ได้นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ครูอยากให้นักเรียนทราบว่าเราสามารถหางานได้จากพื้นที่ใต้กราฟนะคะ ซึ่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับตำแหน่งค่ะกำลังคืออัตราการส่งผ่านพลังงาน กำลังเฉลี่ยจะมีค่าเท่ากับงานหารด้วยช่วงเวลา เช่น ชายสองคนมีน้ำหนักตัวเท่ากัน เดินขึ้นบันไดที่มีความสูงเท่ากัน แต่ใช้เวลาต่างกัน นักเรียนคิดว่าชายสองคนนี้ทำงานเท่ากันหรือไม่อย่างไร และกำลังเฉลี่ยของคนทั้งสองคนเท่ากันหรือไม่อย่างไร ครูอยากให้นักเรียนได้ลองคิดดูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คงจะได้คำตอบกันแล้ว ตกลงว่าชายทั้งสองคนนี้ทำงานเท่ากัน เพราะงานที่ได้เนี่ยมาจากแรงที่พวกเขาต้องใช้ในการที่จะนำตัวเองเคลื่อนที่ขึ้น ซึ่งมีขนาดเท่ากับมวล คูณกับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งก็คือ mg นั่นเองใช่ไหมคะ ส่วนการกระจัดของชายทั้งสองคนนี้ก็จะหมายถึงความสูงของบันไดจากตำแหน่งเริ่มต้นถึงตำแหน่งสุดท้าย ซึ่งยังไงก็แล้วแต่ก็มีค่าเท่ากัน แต่กำลังเฉลี่ยของชายทั้งสองจะไม่เท่ากัน เพราะว่าเนื่องจากชายหนุ่มก็ต้องใช้เวลาน้อยกว่าคนแก่ เพราะฉะนั้นกำลังเฉลี่ยของชายหนุ่มจึงมีมากกว่ากำลังเฉลี่ยของชายแก่นั่นเองค่ะ กำลังบัดดลนะคะ มันก็คือนิยามว่าเป็นกำลังในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับแรงคูณกับความเร็วค่ะ ส่วนหน่วยของกำลังนะคะ ในระบบหน่วย SI นะคะ ก็จะมีหน่วยเป็นวัตต์ 1 วัตต์จะมีค่าเท่ากับ 1 จูลต่อวินาที หรือ 1 กิโลกรัมเมตรกำลังสองต่อวินาทีกำลังสองค่ะ ส่วนอีกหน่วยหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือหน่วยของกำลังม้านะคะ เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยเรานิยมใช้ม้าในการลากจูงของเพื่อช่วยผ่อนแรง ก็เลยเป็นที่มาของคำว่ากำลังม้านั่นเองนะคะ 1 กำลังม้าเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 746 วัตต์ และ 1 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 3.6 คูณ 10 ยกกำลัง 6 จูล จากบทเรียนที่เราได้เรียนรู้กันมานะคะ นักเรียนก็คงพอจะสรุปได้แล้วว่า งานนั้นสัมพันธ์กับแรงและการกระจัด ซึ่งงานหาได้จากผลคูณแบบสเกลาของเวกเตอร์ 2 ตัวในที่นี้ก็คือแรงและการกระจัดนั่นเองนะคะ นอกจากนี้งานยังหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับตำแหน่งนะคะ ส่วนกำลังก็หมายถึงงานในช่วงเวลานั่นเองค่ะ